วันนี้ก็เป็น หน้าประวัติศาสตร์หน้าใหม่อีกครั้งหนึ่งของ ประกันสังคมนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็เป็น วันที่มีการเลือกตั้งคณะกรรมการประกันสังคม ทั้งฝ่ายนายจ้าง เป็นครั้งแรกในรอบ ตั้งแต่มีการตั้งกระทรวงแรงงานขึ้นมา วันนี้เป็นการเลือกครั้งแรกนะครับ ซึ่ง มีผู้มาลงทะเบียน ที่จะมาใช้สิทธิ์นะครับ ของฝ่าย ทั้งหมดนะครับของฝ่ายลูกจ้างนะครับ ทั้งหมดประมาณ 850,000 คนนะครับ ผู้ที่สมัคร มี 228 คนนั่นคือฝ่ายลูกจ้างนะครับ สำหรับฝ่ายนายจ้าง มีผู้สมัคร 129 คนนะครับ มีผู้ ที่มีผู้สมัครอยู่ 65 คน นะครับ ซึ่งนายจ้างทั้งหมด วันนี้ที่เราได้ปิด หีบในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งคือเราเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับ เรามีผู้มาใช้สิทธิ์ในฝ่ายของลูกจ้าง นะครับ ประมาณ 18% เศษๆนะครับ 18.30.36% ส่วนในฝ่ายนายจ้าง เรามีผู้มาใช้สิทธิ์ถึง 46.82% ถามว่าวันนี้เนี่ย ตัวผมเอง แล้วก็ท่านปลัดและท่านเลขาธิการประกันสังคม เราผิดหวังไหม สำหรับตัวผมเองผมเรียนตรงๆนะครับว่า ผม ค่อนข้างผิดหวังก็ต้องเรียนตรงไปตรงมานะฮะซึ่งเราตั้งเป้าไว้ไม่น้อยกว่า 50% แต่วันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็มาใช้สิทธิ์เพียง 18.36% ของฝ่ายลูกจ้าง แต่ฝ่ายนายจ้างเราก็ใกล้เคียงนะครับเราได้ 46.82 ก็ใกล้เคียงกับเป้าที่เราตั้งไว้แต่ถามว่าจากการที่ผมให้สัมภาษณ์มาโดยตลอด ผมอยากจะได้สัก 70-80% ของผู้ที่มาลงทะเบียนเพื่อจะใช้สิทธิ์ทั้งฝ่ายนายจ้างและลูกจ้าง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยทางประกันสังคมเราใช้ช่องทาง ทุกช่องทางนะครับพร้อมด้วยการ SMS ไปให้กับผู้ลงทะเบียน ให้มาใช้สิทธิ์เนี่ยทุกคน เป็น จำนวน 2-3 ครั้งนะครับโดยกระทั่งครั้งสุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะถึงวันที่ 24 ประมาณ 3 วันก่อนการเลือกตั้ง เราก็ยังมีการ SMS ไปครั้งสุดท้ายนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยคงในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็มีเวลา 2 ปี เพราะฉะนั้นการที่มีครบวาระ 2 ปี ตัวโดยเฉพาะตัวผมเองนะครับ แล้วก็ท่านปลัด แล้วก็ท่านเลขาธิการประกันสังคมนี่นะครับ พวกเราได้หารือกันว่าครั้งหน้า เราคงจะต้องปรับนะครับ ในวิธีการที่จะมาใช้สิทธิ์ในการ ลงทะเบียนตั้งแต่เริ่มลงทะเบียนแล้วก็มาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง และก็คงจะต้องอธิบายให้มากกว่าที่ปัจจุบันนี้ว่า สำหรับพวกท่าน ที่จะมาใช้สิทธิ์ในฝ่ายนายจ้างก็ดีฝ่ายลูกจ้างก็ดี พวกท่าน ได้อะไรบ้าง ในสิทธิที่พวกท่าน มาลงทะเบียนแล้วเลือกเข้าไป ตัวแทนฝ่ายนายจ้าง จะทำอะไรได้บ้างกี่อย่าง ตัวแทนฝ่ายลูกจ้าง จะปกป้องสิทธิประโยชน์อะไรให้กับ พวกเราที่เป็น ผู้ที่ประกันตนตามมาตรา 33 39 40 นะครับพวกเราต้องให้ กรรมการชุดนี้เนี่ย เป็นผู้ที่จะมา ต่อสู้ให้กับพวกเราที่อยู่ในเป็นผู้ประกันตน ถึงประมาณ 20 ล้านคน นะครับทั้ง3มาตราแต่ท่านมาตรา 33 39 ก็ประมาณสัก 12 ล้านคน นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ ก็ เพื่อนๆทั้งฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้างก็ยังอาจจะ ไม่เข้าใจว่าพวกเรา ทำไมถึงต้องมา แสดงตนในการที่ขอใช้สิทธิ์ และพวกเราทำไมถึงต้องมาใช้สิทธิ์พวกเราได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างกับประกันสังคม อย่าลืมนะครับว่า พวกเราที่อยู่ในระบบการสังคมทั้งมาตรา 33 39 40 เนี่ย พวกเราต้องสมทบ ให้กับประกันสังคมทุกเดือน เมื่อพวกเรามีสิทธิ์อะไรพวกเราอยากจะได้สิทธิ์อะไรเพิ่มเติม พวกเราอยากจะเรียกร้องเรื่องอะไร เราสามารถผ่านคณะกรรมการประกันสังคม นะครับซึ่งประกันสังคมเนี่ยประกอบด้วย3ฝ่ายก็คือฝ่ายรัฐ7คนฝ่ายนายจ้าง7ฝ่ายลูกจ้าง7ก็คือไตรภาคีอีกส่วนหนึ่งของประกันสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จไหมสำหรับตัวผมเองผมถือว่าเราได้เริ่มต้นแล้ว สำเร็จหรือไม่สำเร็จก็วันนี้ถือว่าเรามีการเลือกตั้งแต่ถ้าในความรู้สึกก็คะแนนผู้มาใช้สิทธิ์ต่ำเกินไปสำหรับฝ่ายลูกจ้าง แต่สำหรับฝ่ายนายจ้างก็ใกล้เคียงคือ 50% นะครับ เพราะฉะนั้นในคราวต่อไปเราก็คงจะมาพิจารณาว่าทำอย่างไร ให้ ผู้ที่มาลงสมัครทั้งฝ่ายนายจ้างลูกจ้าง สะดวกสำหรับการที่จะมาลงทะเบียน ใช้สิทธิ์และมาใช้สิทธิ์ในการที่เราลงทะเบียนไปแล้วในการเลือกตั้ง ทั้งนายจ้างและลูกจ้างครับ ครับไม่ทราบคำถามอะไรเพิ่มเติม
ท่านคะหลังจากนี้เราจะมีการนับคะแนนแล้วจะทราบผลการเลือกตั้งในวันนี้
ก็อย่างไม่เป็นทางการคิดว่าประมาณสัก 2 ทุ่มน่าจะเสร็จนะครับขณะนี้ที่มีการนับคะแนนไปแล้วก็ได้ประมาณสัก 2% 3% เท่านั้นเอง ก็เชื่อว่า ไม่เกิน 20 นาฬิกาเราน่าจะเลือกน่าจะมีการนับคะแนนเสร็จแต่ฝ่ายนายจ้างน่าจะเสร็จก่อนเพราะว่า ผู้มาลงทะเบียนน้อยนะครับแต่ฝ่ายลูกจ้างเนี้ยผู้มาลงทะเบียนและผู้มาใช้สิทธิ์ถึงเกือบเท่าไหร่ เกือบ 90,000 คนนี่ อ๋อ 100,000 เท่าไหร่ 140,000 คนก็อาจจะเสียเวลานิดหนึ่งนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมีถึง228หมายเลข เพราะฉะนั้นกระดานที่ออกไปมันก็อาจจะไม่เหมือนการเลือกตั้งท้องถิ่น หรือการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่ง คนที่ลงสมัครอาจจะจำนวนน้อยแต่ ของสำหรับประกันสังคมเราเนี่ย สำหรับลูกจ้างมีถึง228หมายเลขนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเสียเวลาหน่อยครับผม
อย่างครั้งนี้ค่ะประเมินไว้ไหมอะคะว่าทำไมคนถึงมาใช้สิทธิ์น้อย
ผมคิดว่าเราใช้ทุกช่องทางแล้วนะครับ ถ้าหากว่าถามว่า ทำไมถึงมาใช้สิทธิ์น้อยก็อย่างที่ผมกล่าวนะครับว่า ในครั้งต่อไปนี้หลังจากมีการเลือกตั้งจบ เราก็คงจะต้องใช้ระยะเวลา2 ปี นะครับในการรณรงค์และในการที่จะ ให้ ความรู้แล้วก็ให้กับผู้ประกันตนทั้ง3มาตรา 33 39 40 ของฝ่ายลูกจ้างได้รู้ว่า พวกคุณควรจะมาแสดงตนเพื่อการใช้สิทธินะ แล้วก็พวกคุณควรจะต้องมาใช้สิทธิ์เมื่อคุณสมัครเมื่อคุณ ลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยคุณต้องมาใช้สิทธิ์นะคุณจะได้สิทธิ์ในเรื่องอะไรคุณจะ เรียกร้องหรือต่อรองหรือจะ คุยอะไรกับประกันสังคมพวกคุณต้องใช้ช่องทางทางด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นช่องทางนี้คือช่องทางเดียวที่พวกเราในฐานะผู้ประกันตน ที่จะนำเสนอเข้าสู่บอร์ดประกันสังคม เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพวกเราละเลยไป และได้ กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยที่ไม่ใช่เป็นกลุ่มที่หลากหลาย เขาก็จะทำในสิ่งที่เขาต้องการ แต่อาจจะไม่ได้เป็นผู้ประกันตนทั้ง 24 ล้านคนเนี่ยต้องการ เพราะฉะนั้นคราวนี้ก็เป็นการเลือกตั้งครั้งแรกเพื่อนๆก็อาจจะยังไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นหลังจากนี้การเลือกตั้ง มีวาระอยู่2 ปี อีก2 ปีให้หลังเราคงโดยเฉพาะประกันสังคมเนี่ยเราคงจะต้องอธิบาย ผ่าน5เสือจังหวัดลงไปให้ผู้ประกันตนทุกคนได้รับทราบ ว่าหากพวกท่านต้องการอะไรอยากได้อะไรหรือไม่ต้องการอะไร ต้องผ่านทางบอร์ดประกันสังคมโดยผ่านตัวแทนของท่านก็เปรียบเสมือนที่ท่านเลือกสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพวกท่านอยากจะได้อะไรท่านก็ต้องไปหาสส หรือไปหาสกนะครับหรือจะไปหาสจหรือ เทศมนตรีต่างๆหรืออะไรประมาณนั้น มันก็เป็นลักษณะเดียวกันแต่เราพูดในลักษณะของว่านี่คือ ผู้ประกันตนของประกันสังคม ครับ
วันนี้เราเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะในคูหาหน่วยเลือกตั้ง
วันนี้เราไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราได้หารือกับ กกต.หรือกรรมการการเลือกตั้งนะครับซึ่งบางหน่วยเขาก็มาเป็นประธานให้เราแต่โดยส่วนใหญ่ กกต.ของแต่ละจังหวัดเขาจะมาเป็นที่ปรึกษาให้เรา เพราะว่า กกต.จะรู้เรื่องขั้นตอนของการเลือกตั้งว่าเป็นอะไรที่เป็นความยุติธรรมที่สุดอันไหนคือความบริสุทธิ์ที่สุดอันไหนที่ถูกกฎหมายหรือไม่ถูกกฎหมายเพราะฉะนั้นทางประกันสังคมก็ได้หารือ ในเรื่องของการเลือกตั้งจาก คณะกรรมการการเลือกตั้งทุกขั้นตอนครับ
พรุ่งนี้จะมีการเปิดเผยตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการไหมคะในช่วงเวลาใด
ก็หลังจาก2 ทุ่มเราก็คงจะมีการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งมีการรายงานข่าวอีกครั้งหนึ่งโดยเลขาธิการประกันสังคมนะครับว่า เมื่อสิ้นสุดการนับคะแนนทั้งหมดใครที่จะ ได้ เป็นผู้ประกันตนเป็นกรรมการฝ่ายลูกจ้าง7 คนคือใครฝ่ายนายจ้าง7 คนคือใครก็คืนนี้ก็คงจะมีการแจ้งโดยไม่เป็นทางการ หากเป็นทางการเราก็ต้อง รอให้มีการประกาศรับรองผล อย่างถาวรให้เรียบร้อย
วันอังคารเนี้ยค่ะจะมีมติค่าจ้างแรงขั้นต่ำเข้าครม.ไหมคะ
ครับก็วันในวันอังคารที่ถึงนี้นะครับ ตัวผมเองก็คงจะต้องนำมติของไตรภาคีที่มีการประชุมไปเมื่อวันที่ 20 ที่ผ่านมา นำเข้า สู่ครม.เพื่อให้ครม.รับทราบนะครับไม่ใช่เป็นการพิจารณา
อันนี้รับทราบ
แจ้งให้รับทราบครับ
คือรับทราบก็คือมีผลวันที่ 1 มกราคม
ก็อยู่ที่ครม.ครับว่าจะมีการตั้งข้อสังเกตหรือมีใครจะท้วงติงเรื่องอะไร หรือยังไงอีกถ้าหากว่าไม่มีการท้วงติงหรือไม่มีการตั้งข้อสังเกตเราก็คงจะประกาศใช้เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าไม่มีการท้วงติงและประกาศใช้ตัวผมเองแล้วก็ท่านปลัดซึ่งเป็นประธาน บอร์ดไตรภาคีนะครับเราก็ได้มีการหารือกับคณะกรรมการ จากการที่ตัวผมเองจากการที่ท่านนายกแล้วก็ตัวผมนะครับ ว่าตัวผมเองเนี่ยไม่เห็นด้วยกับบางกรณีกับการที่เอามาเป็นฐานข้อมูลในการคิดการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเพราะฉะนั้นทางเมื่อมีการประชุมในวันที่ 20 ที่ผ่านมา ทางคณะกรรมการก็รับ ว่าโอเคสิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตไปตรงนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ขัดข้องเขาเห็นด้วย และในวันที่ 17 มกราคมก็จะมีการหารือกันเพื่อตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อจะ ตั้งอนุกรรมการเพื่อจะ ทำการประมวลทั้งหมด แต่ทางตรงนี้ทางกระทรวงแรงงานเราก็ต้องขอความร่วมมือนะครับ จากทางสภาพัฒน์นะครับจากกระทรวงการคลังจากกระทรวงพาณิชย์และตัวแรงงานเราเองก็จะ support ข้อมูลให้คณะการไตรภาคี นำไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับว่าเราจะมีการประชุมและหาข้อสรุปลงไปในรายอาชีพว่าอาชีพไหน วันนี้ นะครับวันนี้ในที่นี้คือปี 2567 นะครับว่าควรจะถึงค่าแรงขั้นต่ำที่ 400 บาทแล้ว และลงไปลึกถึงรายระดับอำเภอถึงเขตเทศบาลหรือตำบลเพราะเราจะซูมเล็กลงไปเรื่อยถ้าเราประกาศเป็นภาคจังหวัดเนี่ยมันก็จะมีการกระทบว่าบางอาชีพเขา เศรษฐกิจดีเขาควรจะถึงค่าแรงขั้นต่ำที่400 บาทแต่บางอาชีพบอกโอ้โหผมยังไม่ไหวเลย300ค่าแรงขั้นต่ำที่ประกาศในแต่ละจังหวัดก็แย่อยู่แล้วซึ่งมันก็มีทั้งสังคมเมืองและสังคมชนบทซึ่งตรงนี้เนี่ยกระทรวงแรงงานเราก็ได้หารือทางคณะกรรมการไตรภาคีว่า ในลักษณะตรงนี้ นะครับ เราจะลงในรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นและซูมไปถึงระดับอำเภอ เทศบาลหรือตำบลนะครับแล้วก็ลงไปถึงระดับรายอาชีพซึ่งตรงนี้ผมจะนำเสนอและแจ้งให้ครม.รับทราบว่า จากการที่มีการตั้งข้อสังเกตของผมก็อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์
หลังจากที่ ได้คะแนนมาเสร็จแล้วค่ะจะต้องมีขั้นตอนยังไงต่อไปอะค่ะ
เข้าประชุมคณะกรรมการ
เดี๋ยวให้เลขาพูดดีกว่านะครับ
ก็หลังจากนี้นะครับ อาทิตย์ที่จะถึงสัปดาห์พรุ่งนี้ถึงวันที่ 8 อาจจะมีการประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งของสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานเพื่อที่จะพิจารณารับรองผลหลังจากรับรองผลแล้วก็จะประกาศเป็นทางการอีกทีครับ
พอจะบอกได้ไหมคะว่าจะเป็นหลังปีใหม่หรือเปล่าคะในการประกาศ
ประกาศนะ น่าจะก่อนนะ น่าจะก่อน แต่ว่าก็มีระยะเวลาในการพิจารณาอุทธรณ์หรือในการยื่นคำร้อง เพื่อให้ทบทวนแต่ละรายว่า สมควรได้รับการเลือกตั้งหรือไม่
บอร์ดชุดใหม่จะเข้าไปทำหน้าที่เมื่อไหร่
ก็ภายใน 30 วัน จะมีการประชุมบอร์ดครั้งแรกครับ
หลังประกาศ
30 วันก็ประมาณมกราคมครับปี 67 นะครับ
ค่ะขออนุญาตสอบถามกรณีผู้สมัครที่เขาโดนตัดสิทธิ์แล้ว ทาง ผู้ที่ลงคะแนนเขาไปลงที่เบอร์นั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นบัตรนะคะหรือว่ากลายเป็นบัตรเสีย
ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำที่เลือกตั้งแต่ละที่ ท่านใช้ เขาเรียกอะไรใช้ ความรู้ความสามารถรวมทั้งระเบียบกติกาในการพิจารณากฎเกณฑ์ตรงนั้นอยู่แล้วครับท่านครับ
เป็นกฎเกณฑ์เดียวกันไหม
ใช่ทั่วประเทศเหมือนกันครับ
คือเป็นบัตรเสีย
ก็แล้วแต่คณะกรรมการตรงนั้นที่พิจารณา ซึ่งกกต.เป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ประจำที่เลือกตั้งเป็นอำนาจของคณะกรรมการดำเนินการเลือกตั้งประจำที่เลือกตั้ง โอเคนะขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ